อ่อนอยู่ มันหักบ่หอมนะ
เขาเฮาเขาก็หกดอกหอม หอมเท่านั้นวะแซ่บ
หกดอกนี่ก็จุ
อันนี้เขาเจ้าก็จ้างเครื่องมือบ่
หน้าเขา
จ้างเครื่องมือ
นี่เขาเจ้าบ่จ้าง มันเสียงกับเขา จ้างครึ่งวัน 200 จ้างเบิดมื้อ 300
ปลาบ่ทันได้เนาะ มันบ่ทันได้
เขาเอาปลาข่อนกันแบบนี้
มีคนกุ้ง ปลาข่อนเจน่าเฮ้ยนี่
โอ๊ย มีแล้ว มีแล้ว ตัวนึง ตัวนึง สองตัวแล้ว สองตัวแล้ว
เพิ่นมีข้าวหลายเด้ปีนี้เนาะ แมวแดงเพิ่นก็งามขนาด เฮ้ย ตื่นเต้น
คือบ่ลงไปจับเลย
เก็บใส่ของ
เก็บบ่ได้
มา สิลงนี่
ลุยบาดนี้
ลุย เอ้ย
ได้ในห้อยตีนเจ้าพี่เด้
เสียว เสียว
ยับไปได้ ยับไปได้ สิเก็บได้นี่
เก็บ อย่าขวางทางคนได้
เต็มตา เต็มตา เต็มตา
โอ้ ได้เต็มเคิงเลย
ได้ละ
ใส่เลย ตะคุเลย
นี่ เท่มันเป็นตาย้านวะ ย้านหยัง
เหยียบไปละห้อยเลย
อย่าเหยียบ เหยียบไปไล่ห้อยปลาสิลงไปในห้อยเหยียบบัง
เต็มตาเลย
จับออก
ลูกว่าคอ
ใส่หมวก
อ๋อ ก็คืออันนี้แหละ
เออ มันเป็นตา
เอาไปเทก่อนเด้อจ้ะ
เออ ไปเท
พ่อโตสิตกใจแล้ว
มาผีไปก่อน
เอานี่เก็บนี่ นี่บ่ต้องไปไกลนี่ นี่มาคือสิคักเนาะ
จริงๆมันย้านปลาเนี่ย เออ
ตายแล้ว
แค่เบิ่งกางเกงให้
เก็บไปก่อนตัวเนาะ มานี่ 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 เก็บไปเลย พอ พอ
ยังไงคืออันที่ได้เออ
เอา ทางนี้เอาลง ตรงนี้หินอยู่ทางนี้ ทางนั้นบ่มีหิน เอาลงเลย เอาหุบใส่นะ ใส่คุ เอาคุน้อยมาใส่
เดี๋ยวน้อยแขนหักอีกได้ค่ะ ไปเลย
อ๋อ อ๋อ หายเด้
เอาลงแล้วมาสั่งก็ไผ่ค่ะ
เอาพากันลงเถอะเบิ่งเอา
ย่าง ย่างเอา
เฮ็ดโปรนำกันแหละ
ค่ะ ไข่
มันอย่างไร ชีวิตของความเป็นมา ที่มี ในบ้านโคกสะอาดนี้
เพื่อนนั่นตัวแสบบุได้รู้จังไหน
ปีนี้ค่ะจะได้รอบละเจ็ดบ่ได้กำไรนะเฮาบ่เฮ็ดปุ๋ยเด้จ้ะ
เออ
แพงแท้
ยามากับปลา
ใส่แล้วใส่แล้ว
แม่ถึงไปไงคนถือไปนิ้วมา บอกให้ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดป้ายคือมีป้ายเชื่อ เพิ่นว่าสิเฮ็ดค่ะคือบ่เฮ็ด
เนี่ยบางร้าน อะไรไง
เอาก็ไปหาผู้ว่า ถึงไปไงคนถือไปนิ้วมา บอกให้ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดป้ายคือมีป้ายเชื่อ เพิ่นว่าสิเฮ็ดค่ะคือบ่เฮ็ด
เนี่ยบางร้าน
ว่างมากยามว่างมากของเราได้ก่อน
อันนั้นหมก
ค่ะ เอาไป ห้องมกป่า
กินเป็นรส
<laughs>
เอาเด้
ร้านวะ
เดี๋ยวหาประเด็นก่อนนะคะ
ความสวยบ่ถึงกับเจ้าบ่สัมภาษณ์กับเจ้าเลือกสัมภาษณ์ได้
โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อที่
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบมากตั้งแต่ลงสระลงบ่อวิกปลา
ได้อย่างเลยคือผมมากินสั
โอ้ยเอาอิ่มกินก๋วยเตี๋ยว
ว่าไปหากุ้งอยู่เฮือนพุทธบ่มี
ก็เลยลงออกมาหา
เรียกปลา
บอก
หามาให้กินแล้วพันยัง
คุณระวังระวังอย่างไอ้นั่นที่
ตอนแรกไปใส่
สิไปใส่เห็นยัง ได้ล้างเท่าไหร่อย่างเดียวกันยังสิบ่มีเวลาล้างแล้วยังสิส่วนไปใส่อีก
ว้าวอ่ะ
มาล้างซอยแน่
เอาเลยค่ะตามสบายหนูจับปากกาอย่างเดียวค่ะ5 วัน
อร่อยเลยค่ะ
ขวดน่ะขวดน้
นั่งพี่
ติดตามอยู่เรื่อย
ยืนกินกับเจ้าว่าฮอดลูกแก้วแก้วอันนี้อร่อยมาก
เขาเข้าเลยอ่อนเลยเขาอยู่บ้านแข็งไปคือเขาอ่อนนะ
ข้าวยัง